สวัสดีครับ พี่เติ้ลชั้นปีที่ 2 จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
พี่เฟิร์นค่ะ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้ทั้งพี่เฟิร์นแล้วก็พี่เติ้ลนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การเตรียมรอบ Portfolio สำหรับการยื่น TCAS นะคะ สำหรับการเตรียมตัวรอบ Portfolio หรือว่าการเตรียมตัวทำอะไรก็ตามเนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ what เราควรจะรู้ why ก่อนค่ะ ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้ มหาลัยนี้ แล้วก็เขามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นขั้นตอนการเก็บข้อมูลจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดน้องสนใจคณะแพทย์เนี่ยน้องก็ต้องหาก่อนว่าที่ไหนบ้างของมหาลัยไหนบ้างที่เขารับรอบ Portfolio แล้วก็แต่ละที่เนี่ยมี requirement อะไรบ้างค่ะ อย่างเช่นของพี่เริ่มสนใจคณะแพทย์รามา พี่ก็ต้องเข้าไปดูก่อนเลยว่าในรอบ Portfolio เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง เลยอยากให้น้องๆให้ความสำคัญกับการค้นหาตัวเองด้วยว่าคณะนี้เป็นคณะที่ใช่จริง ๆ หรือเปล่า อาจจะเป็น Open House Road Show หรือว่าการเข้ากิจกรรมต่างๆ ที่คณะนั้นๆ จัดให้ค่ะ
ในการเตรียมตัวรอบ Portfolio ของพี่เนี่ย พี่ก็จะดูในเรื่องของตลาดแรงงานเป็นหลักเลยนะครับ ว่าถ้าเราเรียนคณะนี้เนี่ยแล้วเราจบมาเนี่ยจะมีอาชีพอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้นะครับ การที่พี่เลือกเข้าวิศวะเคมีเนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยมีความฝันที่จะประกอบธุรกิจเคมีภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งพี่ก็มองไปถึงอนาคตแล้วนะครับว่าตลาดแรงงานของเราเนี่ยมีความต้องการเคมีภัณฑ์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อนาคตถ้าจบไป 4 ปีเนี่ยยังไงเคมีภัณฑ์ก็ยังจำเป็นแน่นอน มันเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงเลือกเข้าคณะนี้สาขานี้ในรอบ Portfolio ครับ
อยากเสริมของเรื่องการคอยอัปเดตข่าวแล้วก็การอัปเดตข้อมูลค่ะ เพราะอย่างคณะแพทย์รามาก็มีเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปในแต่ละปีเช่นกันค่ะ ก็อยากให้เราติดตามเว็บของคณะนั้นๆ หรือว่ามหาลัยนั้นๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากที่พี่รู้ตัวแล้วนะครับว่าพี่อยากเข้าคณะนี้สาขานี้เนี่ยพี่ก็เริ่มทำการเตรียมตัวเลย โดยขั้นตอนการสะสมผลงานของพี่นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือพี่แบ่งเป็น hard skill กับ soft skill นะครับสำหรับ hard skill เนี่ยพี่รู้แล้วว่าพี่จะต้องเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับพี่มีความจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์แล้วก็เศรษฐศาสตร์นะครับตรงนี้เนี่ยพี่ก็หาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็พยายามตั้งใจเรียนในห้องมากๆ ส่วน soft skill เริ่มตั้งแต่การสมัครเป็นประธานนักเรียนนะครับ เพื่อที่เราจะมีskill leadership เนี่ย เราจะได้รู้ว่าในการทำงานเป็นวิศวกรในอนาคตเนี่ย เราจะต้องบริหารจัดการคนยังไง การดึงศักยภาพของคนออกมาใช้เนี่ย เราจะต้องทำยังไงได้บ้าง ซึ่งการทำงานตรงนี้นะครับ คิดว่าเราเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในการทำงานจริง ๆ ในการเป็นวิศวกรได้ในอนาคต นอกจากนั้นนะครับ พี่ก็ยังเตรียมตัวเรื่องทักษะความพร้อมในศตวรรษที่ 21 ไม่ว่าจะเป็น growth mindset critical thinking หรือว่า lifelong learning นะครับ ซึ่ง skill เหล่านี้เนี่ยพี่เชื่อว่ามันจะสามารถนำไปใช้ในการเรียนกับการทำงานในอนาคตได้ครับ
เมื่อเฟิร์นรู้แล้วว่าเฟิร์นอยากยื่นรอบพอร์ตของคณะแพทย์รามานะคะ การเตรียมตัวที่สำคัญก็แบ่งเป็น 2 ด้าน ก็คือด้านของคะแนนวิชาการ แล้วก็ด้านของกิจกรรมที่จะใส่ใน portfolio ค่ะ เริ่มจากด้านของคะแนนวิชาการก่อน อย่างแรกก็คือเกรดใช่ไหมคะ ที่เราต้องเก็บตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 อันนี้ก็จำเป็นต้องค่อยๆ ตั้งใจเรียนตั้งแต่ม.4 เลย เนื่องจากช่วงม.5 ม.6 เนี่ยเราอาจจะยุ่งกว่า แล้วก็ต้องสอบ IELTS BMAT จะทำให้เกรดอาจจะตกได้ค่ะ พยายามดึงเกรดไว้สูงๆตั้งแต่ช่วงม.4 ค่ะ เผื่อม.5 ม.6 ออกมาเฉลี่ยแล้วมันจะยังเกิน 3.5 ค่ะ ต่อไปก็คือคะแนน IELTS BMAT ข้อดีของ 2 ตัวนี้ก็คือมันสามารถเก็บคะแนนได้ 2 ปี เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยลองสอบตั้งแต่ม.5 เลยค่ะ เพื่อเป็นการลองสนามโดยที่ยังไม่จำเป็นต้องพร้อมสอบค่ะ แล้วก็สอบอีกครั้งในม.6 เพื่อให้คะแนนเกินหรือว่าผ่านเกณฑ์ค่ะ ในส่วนของผลงานที่จะเลือกเก็บใน portfolio นะคะ สิ่งที่อยากให้น้องๆรู้จักกันเลยก็คือ 15 medical competency ค่ะ หรือว่า competency ที่คณะแพทย์เนี่ยมักจะหากันจากนักศึกษาแพทย์ เมื่อเรารู้ประมาณนี้แล้วว่าคณะอยากหาอะไรเนี่ย เราก็มาดูว่าคณะต้องการผลงานประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นรามาต้องการ 15 ผลงานใช่ไหมคะ พี่ก็จะพยายาม weight ผลงานเอามาใส่เนี่ยให้มันค่อนข้าง well rounded แล้วก็ครอบคลุมทุกด้านค่ะ พี่จะแบ่งเป็น 4 ด้าน ก็คือด้านวิจัย ด้านแข่งขันวิชาการ ด้านจิตอาสา แล้วก็สุดท้ายก็คือ talent อื่นๆ ที่คิดว่าสามารถใส่เข้าไปในพอร์ตได้ โดยที่ดูจากตัว competency 15 อย่างที่พี่บอกไปอะค่ะว่าบางทีผลงานที่เราใส่ไปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นด้านการแพทย์ตรงๆ แต่ว่าเราสามารถนำไป reflect ใส่พอร์ตได้
อย่างแรกเลยที่พี่จะย้ำน้องๆนะครับก็คือน้องๆเนี่ยควรอ่านกฎเกณฑ์ที่กำหนดนะครับว่า portfolio ของเราเนี่ยมีหน้าที่จะต้องทำเท่าไหร่ อย่างของพี่เนี่ยคณะวิศวกรรมเนี่ยกำหนดว่าให้น้องเนี่ยทำพอร์ตมา 10 หน้า ซึ่งพอร์ต 10 หน้าของพี่เนี่ยก็คือรวมปกแล้วก็สารบัญไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการโชว์พอร์ตของเราเนี่ยแค่ประมาณมากที่สุดแค่ 6 หน้าเองนะครับในพอร์ตของพี่เนี่ยพี่ใส่ผลงานหลักๆเลยอ่ะก็เป็นผลงานใหญ่ๆ 3 ผลงาน แล้วก็ผลงานย่อยๆ อีกประมาณ 8 ผลงานนะครับ ซึ่ง 3 ผลงานที่พี่บอกไปนะครับก็คือผลงานแรกเนี่ยเป็นผลงานเกี่ยวกับการทำหน้าที่ประธานนักเรียนนะครับในพอร์ตเนี่ยพี่ก็จะใส่ความคิดเห็นของพี่ลงไปด้วยว่าพี่ได้อะไรจากการทำหน้าที่ประธานนักเรียน หรือว่าการไปแข่งรัฐสภานะครับเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ความเป็นผู้นำแล้วก็การกล้าแสดงออก ส่วนงานที่ 3 ตรงนี้เนี่ยพี่ได้ไปแข่งเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในพอร์ตพี่ก็เลยเสริมไปว่าในอนาคตนะครับวิศวกรรมจะต้องทำงานควบคู่กับระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งผลงานที่พี่ทำมาเนี่ยในการแข่งจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้ในการเรียน แล้วก็การประกอบอาชีพวิศวกรรมได้ในอนาคต
เทคนิคในการเลือกผลงานมาใส่ portfolio ของเฟิร์สนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าเนื่องจากรามาเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ได้require รูปเล่มก็คือไม่เอารูปเล่มเลย เขาจะเป็นเว็บมาแล้วก็ให้น้องใส่ผลงานที่มี แล้วก็จะเน้นการเขียนอธิบายผลงานนั้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเลือกประมาณ 4 ด้านที่พี่อยากจะเน้นๆในพอร์ตของตัวเอง อย่างแรกก็คือแสดงความตั้งใจออกมาว่าเรามีความตั้งใจที่จะเก็บผลงานแล้วก็ยื่นเข้าที่นี่ อย่างต่อไปก็คือแสดงว่าเราเหมาะกับการเป็นหมอ อย่างต่อไปก็คือเราเหมาะกับหมอที่นี่ก็คือที่รามา สุดท้ายก็คืออะไรก็ตามที่แสดงความ uniqueness หรือว่าอะไรที่เป็นตัวเองแล้วทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นค่ะ จุดสำคัญที่สุดที่พี่อยากจะเน้นย้ำกับน้องๆทุกคนเลยก็คือการที่น้องๆควรจะเลือกมาใส่แต่กิจกรรมที่น้องๆทำเองจริงๆ ไม่ได้เมคขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้จ้างใครทำค่ะ เนื่องจากจริงๆแล้วความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับทุกอาชีพอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ทำเองเท่านั้นค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวรอบสัมภาษณ์ของพี่นะครับ พี่เนี่ยเริ่มจากการปรับเปลี่ยน mindset ของตัวพี่เองก่อน พี่คิดว่าการที่เราเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยคือการมานั่งพูดคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์จะสามารถช่วยอะไรเราในการเรียนในคณะนี้สาขานี้ แล้วเราจะสามารถจบไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง แล้วเราเนี่ยจะสามารถช่วยอาจารย์ช่วยมหาวิทยาลัย ในการทำให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยดีขึ้นได้อย่างไร ซึ่งในการเตรียมตัวสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับ พี่ก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆที่จะเอามาฝากน้อง เทคนิคแรกนั้นก็คือในกรณีที่อาจารย์ถามข้อดีของเรานะครับ ก็ให้เราตอบตามความเป็นจริง แต่เมื่อใดที่อาจารย์ถามข้อเสียของเรานะครับ ก็ให้เราตอบตามความเป็นจริงเช่นกัน แต่ว่าน้องจะจำเป็นที่จะต้องตอบความเป็นจริงที่เป็นข้อเสียของน้องจริง ๆ แล้วข้อเสียของน้องเนี่ยจะสามารถปรับแก้ได้ในอนาคตนะครับ ข้อ 2 นะครับสำหรับพี่เนี่ยตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยอาจารย์ถามพี่ว่ามีคำถามเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยที่พี่จำได้เนี่ยพี่ตอบเขาไปว่าอาจารย์พอจะมีtextbook มีคลิปวิดีโอ หรือว่ามีสื่อการเรียนการสอนอะไรไหมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปทบทวนเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะสามารถเปิดเทอมได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะโชว์ความกระตือรือร้นที่จะใฝ่เรียนรู้ มีความสนใจที่จะเข้าเรียนในคณะนี้สาขาวิชานี้จริง ๆ แล้วก็มีการใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ข้อที่ 3 นะครับ คือเราเนี่ยจะต้องทิ้งท้ายให้คนสัมภาษณ์จำเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความถนัดของเรา เรื่องเทคโนโลยีในอนาคตที่เกี่ยวกับสาขาวิชาที่จะใช้ หรือว่าการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ ก็ขอฝากน้องๆไว้ 3 ข้อเท่านี้นะครับ
ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเราควรมีวิธีการเตรียมตัวยังไงเนี่ย ก่อนอื่นเราควรรู้จักตัวขั้นตอนที่เอามาคัดสัมภาษณ์น้องๆก่อนค่ะ ซึ่งของคณะแพทย์เนี่ยจะมีการสัมภาษณ์พิเศษที่เรียกว่า MMI หรือว่า Multiple Mini Interview โดยคำถามที่เขาจะเอามาในแต่ละห้องเนี่ยจะแบ่งเป็นประมาณ 3 ประเภท ประเภทแรกก็คือสถานการณ์สมมุติ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยแก้ปัญหา อย่างที่ 2 ก็คือการตอบคำถามเกี่ยวกับ logic หรือว่าการแสดง mindset ของน้องๆ สุดท้ายก็คือคำถามเกี่ยวกับตัวน้องเอง หรือว่าเกี่ยวกับตัวคณะค่ะ พอน้องๆรู้จักแล้วว่าน้องๆจะไปเจออะไรในห้องสัมภาษณ์บ้างเนี่ยทีนี้มาถึง part การเตรียมตัวกันบ้าง part การเตรียมตัวขอแบ่งเป็น 2 อย่างเนอะอย่างแรกก็คืออะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าเกี่ยวกับคณะ อย่างที่ 2 ก็คือการตอบคำถามที่เป็นการตอบปัญหาค่ะ แต่ว่าส่วนที่พี่จะเน้นนิดนึงก็คือส่วนการตอบคำถามที่เป็นการตอบปัญหาที่อาจจะจำเพาะกับคณะแพทย์นิดนึง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลักการตอบของน้อง น้องควรจะตอบแบบชัดเจน แล้วก็มี supporting sentence ชัดเจน ก็คือมี statement ขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยๆใส่ supporting ที่มันจะมา support คำตอบของน้องให้ strong แล้วก็น่าเชื่อถือค่ะ ส่วนสิ่งที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยต่างกันก็คือส่วน supporting นี่เอง น้องๆสามารถหาได้จาก experience ของตัวน้องเอง ที่จะทำให้คำตอบน้องต่างจากคนอื่น อย่างเช่นเขาถามว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับการจัด Open House ปุ๊บ น้องจะแก้ยังไง ถ้าเกิดน้องสามารถยกตัวอย่างอดีตของตัวเองที่เคยทำขึ้นมาได้เนี่ยคำตอบของน้องก็จะเป็นคำตอบที่มีคนเดียวในห้องสัมภาษณ์นั้นทันที เพราะว่าเป็นสิ่งที่น้องเคยทำมาคนเดียว อย่างต่อไปก็คือพวก logic ต่างๆ ซึ่งน้องสามารถหาอ่านได้หรือว่าการที่น้องเนี่ยไป adopt จากที่ต่างๆมาใช้ อย่างเช่นการอ่านหนังสือเยอะๆถ้าให้พี่แนะนำก็อย่างเช่น Thinking Fast and Slow Surrounded by Idiot Think Again หรือว่าพวกแบบ Atomic Habit หนังสือพวกนี้ค่ะ เป็นหนังสือที่ค่อนข้าง shape ความคิดหรือว่ามีอะไรที่ยกขึ้นมาตอบในห้องสัมภาษณ์ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ supporting ชนิดสุดท้ายที่จะทำให้เรามีข้อมูลไปตอบมากกว่าคนอื่นๆเนี่ยก็คือการหา data หรือว่าข้อมูลมาก่อนวันสัมภาษณ์จริงค่ะ จะมี 4 ชนิดด้วยกันที่พี่เรียกหามาได้เนาะ อย่างแรกก็คือการติดตามข่าวสารช่วงนั้น อย่างที่ 2 ก็คือการหาสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคำถาม หรือว่าอย่างเช่นพวกข้อกฎหมายต่างๆอย่างต่อไปก็คือการอ่าน paper วิจัยที่สามารถเอามา support คำตอบของน้องได้ ข้อสุดท้ายแล้วก็สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ medical ethics หรือว่าจริยธรรมทางด้านการแพทย์ค่ะ ก็คือถ้าเกิดน้องๆรู้วิธีเหล่านี้แล้วเนี่ยเราน้องๆศึกษามาพอสมควร น้องๆก็จะมี supporting ที่ทำให้ตอบไปแล้วคำตอบน้อง strong แล้วก็น่าเชื่อถือค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วการสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นการเหมือนเจอปัญหาจริงๆ แล้วก็วัดการแก้ปัญหาจริงๆ ใช่ไหมคะ ต่อให้น้องๆไม่สามารถแก้ปัญหาหรือว่าตอบคำถามที่อาจารย์ยกขึ้นมาตรงนั้นได้เนี่ย น้องๆก็จำเป็นที่จะต้องรู้วิธีในการแก้ปัญหาที่ต่อมาจากนั้น เช่น ขอโทษก่อน แล้วก็บอกว่าต่อไปหนูจะปรับปรุงตัวเองอย่างนี้อย่างนี้ ต่อไปจะศึกษาข่าวมากขึ้น หรือว่าต่อไปจะลองทำแบบนี้ค่ะ หลักการหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คือการพูดแบบ top down อย่างเช่นวันนี้ที่น้องๆเห็นพี่ตอบคำถามมาทุกข้อเนี่ย พี่จะพูดขึ้นก่อนเลยว่า พี่จะพูด4ด้าน 4ด้านมีอะไรบ้าง แล้วพี่ค่อยๆอธิบายทีละด้าน แบบนี้เป็นการอธิบายแบบเป็นพีระมิดลงมาทำให้อาจารย์เนี่ยเขา follow เราได้ว่าเราถึงข้อไหนแล้ว แล้วตัวเราเองก็จะไม่ lost ด้วยว่าเราลืม bullet point ไหนในการพูดไปหรือเปล่าค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นวิธีการเตรียมตัวรอบ Portfolio ของพี่เติ้ลแล้วก็พี่เฟิร์นนะครับ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ตามความเข้าใจของตัวน้องๆเองนะครับ หรือถ้าใครมีเทคนิคดีๆนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์
รวมทั้งเข้ามากด subscribe ช่อง We Mahidol ด้วยนะคะ บ๊ายบาย